สวัสดีครับผมเซลล์อั๋นจากไอออนศรีนครินทร์นะครับวันนี้มาตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับผมจะพามาชมในตัวส่วนของ Ambient Light ของตัวรถคันนี้ครับเป็นตัว Aion V นะตอนนี้ผมเปิดไฟไว้อยู่ อันนี้ไฟสองหน้าผมไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องแล้วก็ เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดปิดข้างบนก่อนปึ๊บ ไฟเขาจะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้คือความสว่างคือผมเอาขึ้นสูงสุดเลยนะครับ ขึ้นสูงสุดเลย เดี๋ยวให้ดูก่อนความสว่างประมาณนี้อันนี้ตรงประตูนะครับ จะมีด้านหลังอีก อันนี้ค่อนข้างจะสวยเลยหรือว่าลูกค้าสามารถตั้งได้เป็นแบบ ตั้งเป็นสีเดียวก็ได้ ก็คือลูกค้าก็จะสามารถเลือกสีได้แต่สำหรับผมนะ ผมว่าสีม่วงเราขับแล้วจะสบายตาที่สุดแล้วก็ดูสวยที่สุดสำหรับผมสีม่วงโอเคมาก เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นที่วางแท่นชาร์จไร้สายนะ ตรงนี้ นี่ครับตรงแผงประตูตรงนี้ครับ ตัวนี้สีม่วงสวยหรือว่าตั้งตามจังหวะเสียงเพลงก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าเนี่ยครับเราก็ติ๊กตามจังหวะเสียงเพลงแต่ว่าเราจะตั้งตัวนี้เป็นตัวหลักเพราะถ้าเพลงเบาเขาก็จะเป็นไฟแบบ warm light เบาๆครับแต่ถ้าเพลงที่แบบมันๆขึ้นหน่อยไฟเขาก็จะกระพริบกระพริบเหมือน ความเร็วไฟเขาก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนเราเปิดอยู่ในอาจจะเป็น ใน ผับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับได้เลยแต่ว่าตัวนี้สบายตามากนะครับความสว่างก็เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีไฟสองเท้าให้ด้วย สำหรับลูกค้าที่แบบกลัวเหยียบผิดระหว่างเบรกกับเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีตัวนี้ให้ด้วย และที่สำคัญนะครับรถรุ่นนี้ยังเป็นรถที่ลูกค้า สั่งจองมาเยอะมากครับเป็นรถลูกค้ารอรถเยอะมากครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็มีรถที่พร้อมรับนะแต่ว่าเป็นรุ่นไหนสีอะไรก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็คือเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามีสีอะไรหลุดบ้างก็ถ้าสีตรงใจลูกค้าก็รับรถได้เลยนะครับสวัสดีครับ